วันนี้นะคะ เอาใจสายนอนดึกตื่นเช้านะคะ ตื่นมาหน้าดูแห้งเหี่ยวไม่กระจ่างใสเริ่มมีริ้วรอยนะคะ ตีนกาเริ่มมาเยือนแล้วนะคะ วันนี้ค่ะปูเป้จะมาแนะนำ Lyse Bright Up and Tightening Double Serum ซึ่งตัวนี้นะคะจะช่วยให้ผิวของเราทุกคนเนี่ยกระจ่างใสไร้ริ้วรอย และดูอ่อนกว่าวัยนะคะ แถมที่สำคัญค่ะเขามี keyword ว่าผิวตึงผิวใสใน หนึ่งช็อต ในซองสีแดงนี้นะคะเขามีสารที่ชื่อว่า Moon Acid ค่ะทำหน้าที่คล้ายโบท็อกซ์นะคะเป็น anti aging ช่วยป้องกันการเกิดริ้วรอยก่อนวัยอันควรค่ะ แล้วก็ยังมีส่วนผสมอื่นๆ เช่นโสมนะคะอะโลเวล่าแตงกวาเมือกหอยทากและกรดโอลิโกไฮยาลูรอนิกค่ะ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะทำให้เขามีคุณสมบัติ Double Benefit นะคะช่วยให้หน้ากระจ่างใสไร้ริ้วรอย และดูผิวอ่อนกว่าวัยนะคะ และที่สุดที่สำคัญเลยนั่นก็คือลดเลือนริ้วรอยได้อย่างรวดเร็วค่ะ ทีนี้ก็หมดปัญหานอนดึกตื่นมาหน้าแก่หน้าโทรมกันแล้วนะคะสำหรับใครที่สนใจค่ะ ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ Shopee Lazada เจ ดี Central ค่ะ หรือว่าจะเป็นแฟนเพจ Lyse ก็ได้ เข้าไปปรึกษาปัญหาผิวกันได้เลยนะคะ ที่ ไลน์ Official ของ Lyse ได้เลยจ้า